สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mappime กับมะปรางอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายนะคะของเนื้อหา essay <laughs> เรียงความการเขียนสมัครเรียนแล้วก็ขอทุนไต้หวันเพราะว่ามันเยอะมากเลยจนต้องตัดมาเป็นอีก episode หนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูต่อนะคะ จะเป็นเนื้อหาที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขาเรียกอะไร Study plan ตัวสำคัญของเรานะคะ มาดูกันเลย หัวข้อสุดท้ายก็คือปิดท้าย Study plan หรืออาจจะอยู่ในพวก personal statement autobiography อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ มันคือเหมือนกับยืนยันกับเขานะ ให้แน่ใจว่าเราอยากได้ทุนจริง ๆ แล้วเราก็จะต้องเต็มที่กับมันแน่ๆ คือมะปรางจะยกตัวอย่าง 2 แบบนะ แบบแรกก็คือมะปรางบอกไปว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีประสบการณ์มากนักเนี่ย แต่ก็เชื่อว่ามันเป็นประสบการณ์หลากหลาย อย่างละนิดอย่างละหน่อยที่มัน unique นะ แล้วก็จะต้องเป็นประโยชน์มั่นใจมากๆว่าตัวเองเนี่ยสนใจเรื่องนี้จริง ๆ อยากจะศึกษาเรื่องนี้จริง ๆ แล้วพร้อมแล้วที่จะพัฒนาตัวเองนะ จะทุ่มเทให้เต็มที่อะไรประมาณนี้ค่ะ อีกแบบหนึ่งก็คือตีหน้าเศร้าเล่าความจริงไปเลยนะคะว่าในอดีตเนี่ยมะปรางไม่ได้ทุ่มเทมากพอ อย่างที่เขากล่าวกันนะคะว่า what go round come round ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะ วันนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลาเราโตแล้ว เราต้องดูแลครอบครัวเราจะต้องทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยมองกลับไปเมื่ออดีตเราก็รู้สึก regret มากๆเลยว่าเราน่าจะทำให้ดีกว่านี้ So right now ตอนนี้เนี่ยไม่อยากจะให้มันไปถึงวันหนึ่งใน 5 ปีข้างหน้า แล้วมองย้อนกลับมาที่วันนี้ เราต้อง regret อีกครั้งว่าฉันยังทำไม่เต็มที่หรือว่าฉันน่าจะลองทำอะไรให้มันแบบดีกว่านี้นะ ก็เลยแน่ใจได้เลยว่าถ้าให้ฉันเรียนอ่ะฉันจะต้องเต็มที่กับมันและจะต้องเรียนจบแน่ๆ ถึงแม้ว่า background การศึกษาและการทำงานมันจะแบบเศร้าเหลือเกินนะคะ ก็บอกไปด้วยความมั่นใจเลยว่า I'm sure I will do whatever it takes นะคะ to achieve this program เนอะเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วล่ะ เป็นคนได้เรียนรู้มานะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะ มันก็คือแบบเราเป็น part ปิดท้ายใช่ไหมที่มะปรางบอกก็ให้ไปเลือกกันเอาเองนะคะว่าแบบไหนเหมาะสมกับเราหรือใส่เนื้อหาของเราไปนะมันแค่ตัวอย่างจากมะปรางนะ แต่ว่า paragraph สุดท้ายหลังจากอันนั้นแล้วก็คืออันสุดท้ายแล้วจริงๆ ตอนปิดเลยเนี่ย ของมะปรางเนี่ยใส่ไปว่า finally receiving this scholarship is meaningful for my future อย่างไรบ้าง เพราะว่าที่ให้ mention เรื่อง scholarship หรือทุนที่ขอไปนะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการจะขอทุนเนี่ย เป็นเพราะว่าหลาย ๆ มหาลัยเนี่ยเขาไม่ได้มีฟอร์ม หรือเอกสารในการขอทุนแยกไปนะ มันจะรวมอยู่กับเอกสารทั้งหมด บางที่มีให้ติ๊กตอนสมัครแบบแอปพลิเคชันออนไลน์หรือว่าในกระดาษเองเนี่ยว่าต้องการจะขอทุนไหมหรือว่าต้องการจะใช้ทุนส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะ แต่มีมหาลัยหนึ่งที่มะปรางสมัครไปแล้วก็ได้ เขาไม่มีถามเลยจนมะปรางต้องอีเมลไปถามมหาลัยว่าเฮ้ยแล้วตกลงเนี่ยมันฉันอยากจะขอทุนเนี่ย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 มันต้องยื่นเอกสารแยกอะไรไหมประมาณนั้นนะเขาก็บอกกลับมาว่าไม่มีนะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวทางมหาลัยจะส่งแอปพลิเคชันของเราทั้งหมดเอกสารเราทั้งหมดเนี่ยไปให้ที่คณะที่เขาจะต้องเป็นคนพิจารณาว่าจะรับเราหรือว่าไม่รับเราเนี่ยดู แล้วทางนั้นเนี่ยเขาก็จะเลือกเองว่าใครอยากให้ทุนใคร เพราะว่ามันเหมือนแบบจริงๆเขามีโควต้าอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็จะดูว่าเฮ้ยคนนี้น่าให้ทุนฉันให้ฉันให้ฉันให้อะไรประมาณนี้ ก็เลยเขียนลงไปในเอกสารด้วยค่ะว่าการได้รับทุนเนี่ยมันมีความหมายกับเราอย่างไร เพราะอะไรอย่างของมะปรางเนี่ยเพราะบอกไปเลยว่ามันยากเหลือเกินนะในสถานะของเราทั้งทางการเงินการต่างๆเนี่ยที่จะเปลี่ยนสายงาน ซึ่งไม่ตรงกับการศึกษาของเราเพราะฉะนั้นเราอยากเรียนจริงๆ การที่จะได้เรียนและได้ทุนเรียนด้วยเนี่ยมันเป็นโอกาสกับอนาคตของเราจริงๆนะแล้วก็ฉันแบบพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ community ของมหาลัยนะอยากมีส่วนร่วมประมาณนี้ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดนะในส่วนเนื้อหาเรียงความของมะปราง แต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะใส่อะไรเพิ่มอีกนิดหน่อย อยากจะเล่าอะไรอีกนิดหน่อยนะคะใน episode นี้มันก็คือแบบระหว่างทางในการทำเอกสารเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเรื่องของการสมัครเรียนขอทุนทุกอย่างผ่านเอกสารทั้งหมดนะคะที่ไต้หวันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวตะกุกตะกักมากมายระหว่างทางการขอทุน เช่น อันนี้จะต้องประทับตากงสุลไทยไหม กงสุลไต้หวันไหมเอกสารรับรองความสัมพันธ์ของคนที่ออก statement ให้เราเนี่ยขนาดบางที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย ก็ส่งไปอย่างนั้น บางที่ต่อให้เป็นนามสกุลเดียวกันก็อยากได้หลักฐานในการเขาเรียกว่าอะไร รับรองความสัมพันธ์อะต้องเป็นทนายโรตารี่ประทับตาอะไรเงี้ยซึ่งถ้าทำอันนั้นนะมันเสียเงินแบบเยอะมากเลยนะ เพราะว่ามันต้องมีค่าทนายเซ็นเอกสารรับรองความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโควิดเป็นโชคดีของมะปรางมะปรางใช้วิธีอีเมลไปหามหาลัยเลยนะแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยมันทำแบบมันยากมากเลย ก็คืออยู่คนละที่กับคุณป้าเจ้าของ statement ด้วยมันนู่นมันนี่มันนั่นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำได้เท่านี้แล้วส่งรูปคุณพ่อกับป้าที่เขาเป็นพี่น้องกันอะแล้วก็ส่งรูปมะปรางส่งรูปถ่ายครอบครัวไปแล้วก็วงในอีเมลเลยอะมันอาจจะเป็นดูวิธีที่โกงนิดนึงนะแต่ได้ผลเขาบอกว่าโอเคขอบคุณมากไม่ต้องห่วงเขารับรู้แล้ว แล้วเขาก็ให้เอกสารผ่านเฉยเลย แล้วก็ได้ทุนด้วย <laughs> งงมากเลยนะอันนี้นะเพราะว่าตอนแรกที่เขา request มาเนี่ยคือมันดูเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมากเพราะฉะนั้นมะปรางแนะนำนะว่ามีอะไรอะให้เมลไปถามมหาลัยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าของมะปรางนี่คือเมลคุยถามตอบถามตอบแต่ละมหาลัยแบบเยอะมากแล้วเขาดูแลดีมากทุกมหาลัยเท่าที่มะปรางเจอมานะconfirm เลยว่าเขาใส่ใจแล้วเขาดูไม่รำคาญเราเขาตอบคำถามเราแบบไม่มีเบื่อเลยอะนะคะแล้วก็มีเคสหนึ่งเหมือนกันคะแนน TOEIC บางมหาลัยต้องดูดีๆนะคะแนน TOEIC เนี่ยส่วนใหญ่ก็ขอเอกสารตัวจริงก็จบเช่นเราไป reprint มาแล้วก็แปะรูปเราใช่ไหมแล้วก็ส่งให้เขาถ้าคะแนนไม่หมดอายุนะหรือถ้าใครหมดอายุแล้วก็ต้องไปสอบใหม่เอาใบใหม่มามีที่หนึ่งของมะปราง request ให้ส่งใบคะแนน TOEIC เนี่ยไม่ให้เราเป็นคนส่งเองเราต้องไปที่ศูนย์สอบแล้วบอกเขาว่าขอ reprint ค่ะแล้วก็เอารูปให้เขาให้เขาติดรูปแล้วให้ศูนย์สอบเนี่ยส่งโดยตรงไปยังมหาลัยที่ไต้หวันโดยไม่ผ่านเรามะปรางก็ปรึกษากับทางศูนย์สอบ TOEIC นะเขาบอกว่าทำให้ได้แต่ว่าค่าส่งเนี่ยก็จะไม่ใช่เหมือนกับ EMS ส่งมาเมืองไทยให้เรานะผลสอบอะไรแบบเนี้ยก็ให้เขาส่งให้ได้แต่โควิดล็อกดาวน์ปรึกษากับทางศูนย์สอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าศูนย์สอบปิดทำให้ไม่ได้มะปรางก็ต้องไปนั่นแหละกราบกรานทางอีเมลบอกมหาลัยแบบด้วยความที่นู่นนี่นั่นนะแคปหน้า เพจของศูนย์สอบไปบอกเนี่ยเขาบอกมาอย่างนี้เนี่ยมันทำไม่ได้เขาปิดอะทำไงอะเวลาที่จะส่งเอกสารก็จำกัดมันจะหมดเวลาแล้วตัวเอกสารจริงอะก็ส่งไปแล้วนะแต่เขาเมลกลับมาทวงไอเอกสาร TOEIC เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นคือศูนย์สอบต้องส่งไปให้ไงเราก็ส่งเอกสารไปก่อนแล้วเดี๋ยวศูนย์สอบจะส่งตามไปแต่ปรากฏศูนย์สอบปิดก่อนเขาก็เมลมาตามแล้วก็เลยแจ้งเขาไปตามจริงนะคะว่ามัน 1 2 3 4 5นะด้วยสถานการณ์อย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็เลยอ่ะยกให้ไป1ปีนะคะซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยกัดกุ้มเองก็ช่วยอะไรไม่ได้นะมีทางเดียวคือต้องปรึกษาทางมหาลัยอย่าไปมองว่าแบบน่ากลัวที่บางบอกนะคนอื่นจะไม่คิดแต่มะปรางคิดตอนแรกก็คือมันดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูน่ากลัวมากเลยกับการที่จะต้องไปแบบอันนั้นได้ไหมเอกสารอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยถามเขาเลยเขาบอกหมดแล้วอะไรที่มันแบบเฮ้ยมันทำไม่ได้อะมันมีทางแก้เสมอนะขนาดส่งรูปป้ากับคุณพ่อแล้วก็วงหน้าไปแบบรวมญาติอะไรเงี้ยให้เขาดูความสัมพันธ์ว่าเราเป็นญาติพี่น้องกันจริงๆเนี่ยก็ทำมาแล้ว <laughs> นะคะอย่างไรก็คือแนะนำให้ปรึกษากับทางมหาลัยค่ะไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเนาะก็ประมาณนี้นะคะทั้งเนื้อหา essay ทั้งหมดแล้วก็ประสบการณ์การขอทุนของมะปรางจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงมีอีกรายละเอียดยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ถามกันเข้ามาได้มะปรางก็จะพยายามหาคำตอบให้นะอะไรที่ไม่รู้ก็จะไปหามาจนพยายามช่วย <laughs> ทุกคนได้เพราะว่าทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันอะเวลาสมัครสอบเนาะสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เจออะไรเงี้ยก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเตรียมตัวสมัครเรียนป.โทหรือว่าป.ตรีต่อที่ไต้หวันกันนะขอให้ได้ทุนกันโดยทั่วหน้าแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะอ้ออย่าลืมฝาก subscribe ให้ช่องของมะปรางด้วยนะคะแล้วยังไงจะพยายามหาคอนเทนต์ดีมาให้มีคนถามเข้ามาเยอะมากอีกคำถามนึงปิดไม่ลงเลยทีนี้ว่าสรุปมะปรางไปไหมสรุปมะปรางไม่ได้ไปนะคะด้วยเหตุผลส่วนตัวหลายๆอย่างแล้วก็จริงๆมะปรางมีโครงการในใจอยากไปที่อื่นมากกว่าถ้าอยากรู้ว่าจะไปที่ไหนไปยังไงแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าใช้ทุนน้อยแน่นอนนะตามสไตล์มะปรางถ้าอยากไปหาจะไม่เชิงเรียกว่าย้ายประเทศอะเนาะอยากไปเรียนต่ออยากไปทำอะไรที่เมืองนอกอะไรเงี้ยก็ติดตามกันไว้นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วจะมาบอกว่าไปที่ไหนไปยังไงทำอะไรบ้าง ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมมาถึงตอนนี้เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย